Detail เล็กๆน้อยๆนะพวกแบบสะเก็ดหินนิดหน่อยนะมันเข้า wrap หมดเลยนะมันจะเข้า wrap หมดเลยจะไม่เข้าที่ตัวสีเดิมตัวรถเลยซึ่งเนี่ยเขาก็ดูแลรถดีมากเพราะ wrap พวกนี้ราคาก็ไม่ใช่ถูกๆมีแค่27คันในประเทศแล้วก็ราคา1.69 ล้านครับปี22ออกธันวาเลยเราได้เหมือนตีเป็นรถปี23เลยอะแล้วก็ warranty MSI ยาวๆเลขไมล์แค่ 13,000
คันนี้เป็นโฉม F56 นะครับและที่สำคัญคันนี้จะเป็นปลายโฉมของ F56 และคุณผู้ชมนะครับผมแล้วก็คันนี้แน่นอนว่าเป็นปลายโฉมแน่นอนว่าต้องเป็นตัว Second LCI นั่นเองนะครับคุณผู้ชมสีดูแปลกๆไหมน้องยาว่า
สีอะไรคะเนี่ยมันแบบ ไม่ค่อยเห็นสีแบบนี้เล่ยอะ
ใช ผมก็กำลังจะถามน้องยาอยู่เหมือนกันว่าสีเนี่ยเรียกว่าอะไรนะน้องยา
ออกเสียงได้แค่ yellow อย่างเดียว <laughs> ไปอันหน้าแบบไม่ค่อยมั่นใจ
สีคันนี้เป็นสีพิเศษของทาง Mini Cooper นะคุณผู้ชมชื่อสีว่า City เอ้ย
ซิกกี้อะไรไม่รู้
Zesty Yellow คุณผู้ชมซึ่งอันนี้ออกเสียงยากนิดนึงถ้าเกิดว่าออกเสียงผิดยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับแต่คันนี้เนี่ยเป็นสีพิเศษของทาง Mini Cooper นะครับเป็นสี Zesty Yellow นั่นเองนะครับผม
มีกี่คันนะเนี่ยคือมันเป็นคันพิเศษเหรอคะเป็นรุ่นพิเศษใช่ไหม
ใช่คันนี้จะเป็นรุ่นพิเศษนั่นเองนะครับน้องยาแล้วก็ถ้าเกิดเราดูในประเทศไทยตอนนี้คันนี้มีอยู่แค่หลัก20คันในไทยเท่านั้น้เองนะครับคุณผู้ชม
โอ และหนึ่งในนั้นมาอยู่ที่นี่แล้ว
ใช่น้องยาพูดอย่างนั้นก็ถูกต้องว่าหนึ่งในนั้นมาอยู่ที่เบน MOTOR MALL เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมถ้าเกิดใครที่ไม่ได้อยู่ในวงการมินินะมองเผินๆอาจจะมองว่าเอ้ยก็แค่รถมินิธรรมดารถมินิปกติทั่วไปแต่แน่นอนว่าถ้าคุณอยู่ในวงการ MINI Cooper แล้วไปออกทริปออกงานต่างๆและขับมินิคันนี้ไปจอดที่ร้านกาแฟบอกเลยว่าคุณจะมีเรื่องคุยกับคนที่เป็นคนรักมินิด้วยกันมากมายเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมโอเคเรามาดูที่อะไรกันก่อนดีกว่าเพราะว่ามันดูสวยงามไปหมดทั้งสีทั้งชุดแต่งทั้งอะไรทุกอย่างคือมันดูแบบมันดูลงตัวไปหมดเลยนะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเป็นชุดแต่งเขานะครับมันไม่ใช่มันสิต้องขออภัยเราจะเห็นว่าเขาเนี่ย ดูมีความเป็น piano black นะครับอยู่รอบคันเลยทีเดียวนะซึ่งมันตัดกับสี Zesty Yellow สีตัวรถเป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ นี่
ชุดแต่ง piano black นี่คือยังไงนะคะพี่ปะ
ชุดแต่ง piano black ถ้าให้พูดกันแบบหยาบๆเลยนะครับชุดแต่งที่เติมความเป็นสีดำเข้าไปในรถมากยิ่งขึ้นนั่นเองถ้าเกิดดูที่นี่อย่างที่ผมชี้ตอนแรกน้องยาตัวกรอบไฟเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับกระจังหน้าด้านหน้าเนี่ยที่จะเป็นโลโก้ Cooper S ก็จะเป็นสีดำโลโก้ก็จะเป็นลมดำสีดำด้วยกันนะครับนี่
เหมือนหนวดเลยอ่ะ
ซึ่งมันตัด <laughs> ก็แซวกันไปนะคุณผู้ชม <laughs> ก็แอบแซวกันเล่นไปแต่คือคันนี้ถือว่าเป็นตัว rare ตัวหายากอีกหนึ่งตัวนะด้วยชุดแต่งของเขาเนี่ยที่เป็นแบบ Second LCI ด้วยนะโลโก้รมดำแบบนี้ด้วยโอ้โหสปอร์ตสุดๆนะคุณผู้ชม โอเคลองดูที่อะไรต่อดีดูด้านข้างมาดูล้อแม็กของเขากันดีกว่านะครับ ล้อแม็กนะครับก็จะเป็นลายของทางมินิแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมแล้วก็ด้วยยางของเขาเนี่ยรัดมาด้วยยางของกูดเยียนะครับคุณผู้ชมขนาดยางเนี่ยผมลองเช็คให้นะว่าขนาดยางคันนี้อยู่ขนาดกี่นิ้วคันนี้อยู่ประมาณ 18 นิ้วนะครับผมทั้งหน้าและก็หลังเลยนะครับโอเคด้านข้างของเขาก็จะมีแบบโลโก้เป็นตัว S บ่งบอกว่าตัวนี้คือแบบโอ้โห Cooper S แน่นอนนะครับ กระจกมองข้างเป็นสีดำแบบนี้เลยแล้วก็ ด้านบนนะครับหลังคาก็จะเป็น Panoramic Sunroof ด้วยนะคุณผู้ชม Second LCI สิ่งที่แตกต่างและเห็นได้ชัดสำหรับตัวรถคันนี้ก็คือว่าตัวนี้จะให้เพิ่มในส่วนของหลังคา Sunroof รวมถึงระบบความปลอดภัยที่ใส่เพิ่มเข้ามาอีกนะครับคุณผู้ชมทำให้คันนี้เป็นรถ MINI Cooper รถสัญชาติอังกฤษที่ได้รับความปลอดภัยมากกว่าปกติด้วยซ้ำนะและรวมถึงหลังคาซันรูฟแน่นอนว่าด้วยรถคันเล็กแบบเนี้ยพอมันมีซันรูฟแล้วปุ๊บเนี่ยมันทำให้รถเรารู้สึกว่าโปร่งโล่งสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคุณผู้ชม โอเคพี่แบงค์กลับมาแล้วนะครับคุณผู้ชมขอบคุณมากเลยพี่แบงค์ที่กลับเข้ามานะ
ขอบคุณมากเลยนะโอเคมาตอนนี้เราพาดูไปถึงไหนแล้วนะ
หลังคาซันรูฟครับพี่
โอเค ก็เป็นมินินะครับที่ปกติถ้าเป็นคันที่แมนหรือตัวแบบปกติก็จะไม่มีตัวที่เป็นหลังคาซันรูฟตรงนี้นะครับซันรูฟก็คือเปิดได้จริงนะครับเปิดตรงครึ่งหน้าตรงนี้ โอเคเดี๋ยวดูข้างนอกดูข้างหลังยังเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวเราพาดูเลยโอ้สีเหลืองสวยด้วยแล้วก็เนี่ยตัดหลังคาดำตรงมือจับสีดำตรงนี้ก็จะเป็นแบบ piano black ทั้งหมดรอบคันเลยฝาถังก็สวยครับเนี่ยฝาถังก็จะเป็นสีดำ piano black เหมือนกัน ไฟเป็น Union Jack แล้วก็คือ gen ใหม่แล้วตอนนี้ลายก็เป็นลายธงชาติเนาะอันนี้ เพราะตัวนี้เขาจะเป็นตัว Second LCI แล้วครับก็จะมีการปรับตกแต่งอะไรมาหลายๆอย่างแล้วก็ Limited ด้วย27 คันเท่านั้น ข้างหลังก็จะพอใส่ของได้แต่ว่าเบาะเนี้ยเราสามารถกดพับดึง ดึงแล้วก็พับลงไปได้เลยเนี่ยฮะ เนี่ยดึงจากข้างหลังได้ด้วยนะนี่ ลงไปเลยก็ใส่ของแนวยาวได้เพิ่มเติมเลยแบบนี้ ปึ๊บแล้วก็ปิดก็ง่ายๆนะครับตรงนี้เขาเมนวลเขาก็จะมีที่ดึงให้ซ้ายขวาเราก็ดึงลงมาแบบนี้เลยแล้วก็ปล่อย แรงนิดนึงแรงนิดนึงดูดแรงดูดแรงแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น keyless เนี่ยมีปุ่มกดมาก็พกประตู พกกุญแจแล้วเปิดประตูได้เลย ล่าสุดพกประตูแล้วมา โอเค นี่แผ่นนี่เห็นไหมนี่ออก
ภายในสีเขาสวยมากเลย
สวยมากอันนี้ฟ้านี่คือยังไม่ได้แกะนะครับจากโรงงานเลยก็คือแบบใหม่กริปแบบนี้เลย นี่แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ลองซูมดูกันภายในกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยครับเพราะว่าเลขไมล์เขา 13,000 โลเท่านั้นเลขไมล์น้อยมากๆปีรถจะออก2022ครับแต่ว่าออกเดือนธันวาคม
ปีอะไรนะคะพี่แบงค์
ออกเดือนธันวาเลยก็ออกปลายปี22เลยคันนี้
บอกเขาเรียกว่าสีอะไรนะคะ
เบาะหนังแท้สีเขาจะออก brown ครับเนี่ย มันชื่อยาว อะไรอะไรยาวยาวมากๆ <laughs> ยาวมากๆ brown สวยมีเสน่ห์โอเค
เอาเป็นว่าสีน้ำตาลแล้วกัน
ซึ่งไม่ค่อยเห็นสีนี้เนาะ
ใช่ใช่ปกติเบาะเขาก็จะเป็นสีดำไปเลยอย่างเงี้ยครับ และนี้ก็ได้เครื่อง 2,000 ซีซี 192 มาแล้วแต่ว่าเกียร์ก็เป็น 8 speed นี่ก็คือขับสนุกเลย dual clutch
ขับเคลื่อนกี่ล้อนะคะ
ขับเคลื่อนนี้จะเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อครับ แล้วก็ตรงเนี้ย top สุดเลยฟังก์ชัน option เนี่ย MINI Connect อะไรทุกอย่างจอเป็น touch screen แล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างใน ambient light อะไรก็สวยงาม นี่ แต่ก็คันเล็กแบบนี้มันทำให้แบบเหมือนขับสนุกครับเนี่ยเหยียบเบรกแล้วก็นี่ดูปุ่มกดปุ่มสตาร์ทแบบนี้เลย กดลงไปเลย นี่สวยเลยอ่ะจะปิด โอเค
เอาเบาพลิกไหมครับ
นี่ โอเคเนี่ยตรงนี้ถ้าร้อนก็ปิดมาได้อีกชั้นหนึ่งเนี่ย ปิดมาได้อีกชั้นหนึ่งแล้วก็เรากดตรงนี้เลยแล้วก็จะเปิด โอเคเราจะเปิดได้ ส่วนตรงข้างหลังนี่เดี๋ยวพาไปลองนั่งหลังดูเนี่ยก็จะ เปิดตรงข้างหลังได้อีก
มีเป็นรูปข้างหลังอีกเนาะมี
ใช่เนี่ย สวยงามเลย สว่างไสวแล้วก็โทนเขาก็จะออกแบบเนี้ยเทาๆเบจๆตัดกับน้ำตาลตัดกับสีดำลงตัวมากๆเนี่ยและเลขไมล์เขาอยู่ 13,000 โลแบบใหม่มากเนี่ยพวงมาลัยคือไม่มีรอยเลย Paddle Shift พวงมาลัยเขาก็จะแบบว่าพอดีมือเลยนะครับ ไม่ได้ท้ายตัดแต่ว่าเป็นกลมๆแบบนี้แบบนี้หมุนพอดีน้ำหนักกำลังดีนี่ ปัดน้ำฝนไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวเสียงเขานุ่มมากครับปุ๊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 บ โอเคเอาขึ้นก่อนมา แล้วก็ พอเป็น hatch เขาก็จะมีแบบเนี้ยความคลาสสิกมา นี่เบรกมือเบรกมือจะไม่ใช่ไฟฟ้าเบรกมือยังเป็นแบบเนี่ยให้ได้อารมณ์อยู่เลย ดึงเบรกมือ นี่
ความเป็นมินิแล้วเนาะ
ไม่ค่อยเห็นแล้วเบรกมือแบบนี้
ความคลาสสิก
ใช่เพราะเขาจะเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าหมดแล้วครับ เนี่ยเขาให้เหมือนความแบบเราขับสนุกเราเนี่ยได้อารมณ์ดึงตรงเนี้ย paddle shift เกียร์ก็เป็น manual ได้นี่ เรา shift เกียร์ตรงนี้ได้เลย
ขับทางไกลสบายเลยใช่ไหมคะ
shift เกียร์ได้เลยขับทางไกลสบายมากครับเนี่ย shift เกียร์ได้บวกลบ P ก็เด้งกลับมา โอเค แล้วก็ตรงจอก็เป็น touch screen ครับเขาก็จะรองรับพวก Google Map เนี่ย Apple CarPlay Android Auto ทั้งหมด แล้วก็ระบบความปลอดภัยเนี่ยครบเลย นี่เต็มเลยเลนพวกดึงกลับเข้าเลนเนี่ยหลายอย่างเลยเตือนออกนอกเลนเรามากด setting ได้ ใช้งานง่ายๆเลย แล้วก็อย่างตรงพวกเนี้ย เนี่ยอันนี้เขาจะเป็นแบบไฟ ambient light อันนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นโอเค นี่สรุปเปิดปิดได้ ไฟฟ้า สวยงามไฟก็เป็น auto ครับตรงนี้ แล้วก็อุณหภูมิก็แยกซ้ายขวากันเลยแอร์ก็จะเป็น auto กด auto ได้เลย นี่ครับโหมดการขับขี่นี่สปอร์ตนี่สปอร์ตแบบเร้าใจเลย
โอ้
สปอร์ตแล้วก็โหมดพวกประหยัดเนี่ยโหมด green โหมดประหยัดพลังงานทุกอย่าง คือรถเนี่ยกลิ่นใหม่กลิ่นใหม่แรงมากเลยนะกลิ่นใหม่ยังแบบว่าอยู่แบบแรงเลย เกียร์เป็นไฟฟ้าแล้วเนี่ย โอ้ครบแล้วเนี่ยคันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปลองดูข้างหลังกัน ข้างหลังตรงนี้เขาก็จะเป็นดึงตรงนี้นะครับปึ๊บ นี่ได้เลย แล้วเราก็เลื่อนเอาเลย จ้ะ เปิดข้างหลังนี้ก่อน ปึ๊บโอเค โอ้มีพื้นที่เข้ามาสบายอยู่นะครับนี่อันนี้เราก็ดึงสายก่อน เดี๋ยวมันจะติดสาย เราต้องดึงสายออกก่อนโอเค แล้วก็ พับกลับไปได้เลย นี่ครับเราก็นั่งนี่เลย โอเคก็ต้องเรียกว่านั่งได้โอเคเลยแหละนั่งได้อยู่ถ้าข้างหน้าเหยียบไปอีกนิดนึงก็คือพื้นที่เนี่ยพื้นที่ตรง แถวหลังเนี่ยเห็นไหม headroom ก็จะเหลืออยู่ อาจจะไม่ได้ตัวสูงด้วยแหละเนี่ย <laughs> เลยยังแบบเหลืออยู่เลยแต่ส่วนขาก็คือพอนั่งได้ครับไม่ถึงกับแบบว่าสบายมากพอรถเขาเป็นไซส์แบบไซส์มินิอยู่แล้วไซส์เล็กๆคลาสสิกคลาสสิกนี่ มีที่วางแก้วให้ตรงนี้ด้วยนะนี่ใส่มา1จุด2จุด3จุดวางแก้วหลังได้3จุดเลย เนี่ยแล้วก็ข้างหลังแล้วก็เปิดตรงนี้ได้เนี่ยเพื่อความโปร่งเนี่ยเปิดไปได้ อ่ะเดี๋ยวเราให้ นี่ปุ๊บเนี่ยเปิดได้เลยโปร่งทั้งสองฝั่งเลย ดันไปอีกครั้งก็จะเป็นปิด ทั้งหมดนี่ครับขึ้นลงก็สะดวกนะเนี่ยเดี๋ยวลองออกให้โอ เค นิดนึงนิดนึง โอเค
เขาจะคันเล็กกว่าตัวคันที่แมนเนาะ
ใช่ครับขนาดเขาจะเล็กกว่าเพราะว่าเขาเป็นแบบแฮชแบบคลาสสิกเลย3ประตูเนี่ย เดี๋ยวเราจะพาไปแวบดูคันที่แมนด้วยแต่เดี๋ยวกลับมาสรุปคันนี้ครับ เนี่ยคือมัน limited มากๆมัน มินิเขาจะชอบออกรุ่น limited มาอย่างคันนี้ก็27คันในประเทศสีเด่นขับไปเลยขับบนถนนสีเด่นมากๆแล้วเราก็จะมีคันที่แมนตอนนี้ high trim 2ตัวเนี่ยล้าน59เท่ากันครับก็ไมล์40,000กับไมล์10,000กว่าโล นี่ สี silver
มีกี่คันนะคะที่
มินิตอนนี้จะมีอยู่3คันนี่3คันนี้เลย คันที่แมนแล้วก็แฮชนี่แฮชก็ขาดไปนานนะครับเพิ่งมีเข้ามาคันนี้ไมล์น้อยเลยแล้วก็คันนี้ล้าน59ปี21สี silver white นี่แล้วก็คันนู้นเลยคันนู้นก็เป็นตัวไฮไลท์อีกตัวคือสีหายากมากๆ Moonwalk Grey นี่โทนเทาไมล์แค่17,000ปี22นี่ครับใหม่ใหม่กริปเลยอยู่ร้านกลางทั้งหมดเลยล้าน59อันนี้ล้าน69โอ้โหราคาแบบราคามาดีมากเลยเดี๋ยวเรามาสรุปคันนี้ก่อนคันนี้จะเป็นรถปี22ออกเดือนธันวาครับพวก warranty กับ MSI ซึ่งบำรุงรักษาฟรีได้แล้วก็เข้าศูนย์เลยศูนย์มินิเลยถึงปี27ปลายปี แล้วก็เลขไมล์อยู่แค่ 13,000 โลใช่ไหมเมื่อกี้ไมล์น้อยมาก 13,000 ราคาล้าน69โอเค
เอามินิเก่ามาแทนมา turn คันนี้ได้ไหม
สบายมากเลยครับส่งเข้ามาเลยหรือแบบขับมาหน้าร้านได้เลยได้ทุกรุ่นรถญี่ปุ่นรถยุโรปอย่างเงี้ยได้หมดเลยเรารับ turn ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
ยกเว้นจักรยาน
โอเค ใจเย็นใจเย็นโอเค แต่คันนี้สวยจริงแล้ว ถ้าเราเห็น hatch มาหลังๆเขาจะทำเหมือนไฟฟ้าเห็นไหมล้อเขาจะแบบล้ำๆหน่อยเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่ไฟฟ้านะคันนี้คือ pure แบบเบนซินเลยเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ก็คือได้อารมณ์สปอร์ตแรง และคันนี้มันเป็นล็อตท้ายๆของมินิที่เป็นรหัสของเขาและ F56 ตัวนี้ก็คือเป็นเหมือนล็อตท้ายและ Second LCI ด้วยเนี่ยไฟหน้าอะไรทุกอย่างเนี่ยการตกแต่งเขาแบบเป็นใหม่สมัยใหม่ที่เป็นตัวปัจจุบันเลย
และอีกอย่างก็คือคันนี้ได้ข่าวว่า wrap ทั้งคันใช่ไหม ใช่ใช่
wrap ใสทั้งคันก็คือรถไร้รอยสีเดิมทั้งคันเราพูดเลยคันนี้สีเดิมทั้งคันเนี่ย wrap ตั้งแต่ป้ายแดงเนี่ยครับ เนี่ยไม่มีรอยเลยโดนอะไรขีดข่วนหรือเป็นสะเก็ดหินน่ะเข้า wrap หมดเลย นี่แปลว่ารถลูกค้าดูแลดีจริงๆดูอย่างยังไม่ได้แกะอะไรออกสักอย่างเลยนะแล้วก็คันนี้ออกป้ายแดง3 ล้าน ออกป้ายแดงเนี่ยข้อมูลเลยคือป้ายแดงเกือบ3 ล้านเป็นรถแบบนำเข้าทั้งคันนี่รถประกอบอังกฤษนำเข้าทั้งคันซึ่งงานประกอบทุกจุดอะโคตรเนียบ เนียบมากเนี่ยโลโก้มินิก็เป็นดำแล้วนะเมื่อกี้ถ้าที่ เสียตังน้องตังเขาพาดูครับเป็นสีดำแล้วเนี่ยเขาจะเล่นนะสีเหลืองที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเขานี่แล้วก็ตัวที่เป็น high gloss black สีดำ piano black แบบเนี้ย เนี่ยโลโก้ดำทุกอย่างมันก็จะ เหมือนตัดกันนะครับให้ความสปอร์ตด้วยสนุกมีลูกเล่นหลายๆอย่างและรถขับมันจริง confirm เลยว่าขับมันมากๆถ้าเป็นของ Mini Cooper ไม่ต้องถึงกับ JCW ก็ได้เอาแค่นี้คือแบบว่าขับโคตรมันแล้วพอรถมันคันเล็กแล้ววางเครื่องยนต์ที่ 2,000 ใช่เบนซินเทอร์โบ แรงแรงมันแน่นอน โอเค ใช่แรงสำหรับคนที่ชอบขับรถอ่ะเนี่ยได้เลยแล้วก็นั่งคู่หน้าเนาะแต่ถ้ามีคนนั่งหลังบางครั้งบางคราวก็ได้อยู่เพราะข้างหลังก็ไม่ได้กว้างอะไรขนาดนั้น
อ่ะทางบ้านนะคะ คุณกันทิชามีมาถามว่ามีตัว 320D ก็
อ๋อ 320D เดี๋ยวกำลังจะมี 320D เข้ามานะ M Sport นี่ต้องใบ้เลยว่าไม่น้อยไม่รู้สึกจะ 30,000 กว่าโลมั้งแล้ว ก็อยู่แค่ ล้านกลางๆ <laughs> ตัว M Sport ปีใหม่ด้วยปี 22ฮะ เนี่ยกำลังจะเข้ามาแล้วได้มาชัวร์แล้วคันนี้โอเค เนี่ยเดี๋ยว detail เล็กๆน้อยๆนะพวกแบบสะเก็ดหินนิดหน่อยนะมันเข้า wrap หมดเลยนะมันจะเข้า wrap หมดเลยจะไม่เข้าที่ตัวสีเดิมตัวรถเลยซึ่งเนี่ยเขาก็ดูแลรถดีมากเพราะ wrap พวกนี้ราคาก็ไม่ใช่ถูกๆโอเคสำหรับของวันนี้คันนี้เราก็จะมาสรุปอีกรอบนึงคือเป็นตัวที่แบบผลิต มีแค่27คันในประเทศแล้วก็ราคา1.69 ล้านครับปี22ออกธันวาเลยเราได้เหมือนตีเป็นรถปี23เลยแล้วก็ warranty MSI ยาวๆเลขไมล์แค่ 13,000สำหรับใครที่สนใจก็เนี่ยที่โชว์รูมได้เลยหรือแบบว่าคันนี้สามารถจองแบบไม่ต้องดูรถเลยก็ได้นะที่แบบลูกค้าทำกันเพราะว่ารถมันกริบจริงๆครับเปิดประตูมาเมื่อกี้กลิ่นใหม่ยังเข้ามาแบบ เนี่ยกลิ่นใหม่เตะจมูกเลยอ่ะคือกลิ่นใหม่แรงมากอ่ะ กลิ่นใหม่แรงมากคันนี้ มือเดียวเลยนี่แล้วประหยัดไปกับป้ายแดงประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว 50% แล้วหายไปล้าน 4 ล้าน 5แล้วค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคาเลยกับคันนี้ นี่แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็ดำเนินการคนเดียวเราก็จะฝากช่องทางการติดต่อเป็นโทรเข้าเบอร์ตรงได้เลยสำหรับใครอยากจองคันนี้ก็ 092-924-5641 กับทุกช่องทางเลยครับตอนนี้ก็จะมีพวก Facebook Instagram นะ TikTok ใช่ไหมแล้วก็ YouTube แล้วก็จะมีช่องทางที่เราติดตามรถเข้าใหม่ได้เร็วกว่าใครเลยก็จะเป็น Open Chat ของ Benz Motor Mall เข้า Open Chat ได้เลยครับเพราะว่ารถอย่างคันนี้เข้ามาก็จะถ่ายรูปลงยั่วๆก่อนนะบางทีไม่ต้องไลฟ์เลยไปแล้ว โอเค เจล่าสุดไปแล้วยังไม่ได้ไลฟ์ขายเลยเพิ่งเข้ามาเมื่อวานวันนี้ลูกค้าจองไปแล้วเมื่อเช้าโอเค นะก็ประมาณนี้ครับก็อยู่ที่โชว์รูมเบนซ์มอเตอร์มอลล์เกษตรนวมินทร์ตม77 77เลยเนี่ยติดถนนใหญ่เลยก็คือ เห็นได้ง่ายมากนะก่อนถึงสกายโดมตรงข้ามเป็นศูนย์ Honda ก็คือเข้ามาได้เลยเนี่ยแล้วก็สำหรับใครที่อยากถามข้อมูลหรือหาคันไหนเพิ่มเติมอ่ะตอนนี้รถเข้ามาเยอะมากเบนซ์ BM Mini นี่ล่าสุดใบมีพอร์ตเข้ามาด้วยตัว rare Panamera ตัว rare รอชมได้เลยครับโอเค
ตัว 32D นะลูกค้าถามว่าสีไหนนะคะ
สีขาวครับ 320D ก็คือสีขาวพิมพ์นิยมเลย สีขาวเบาะน้ำตาล
ต้องรอติดตามนะคะ
ใช่ใช่ ร้านกลางจองแบบไม่ดูรถได้เลย
จองเลยไหมครับจองเลยไหม
มี 320 ตัวหายากด้วยครับ นี่ 320 GT มี GT แล้วราคาดีมากๆบอกเลยว่าอยู่ช่วงล้านต้นๆตอนนี้ราคาลงไปแล้วล้านต้นๆแล้วเลขไมล์เท่าไหร่นะดังเท่าไหร่นะเลขไมล์ 30,000นะ 30,000อีกแล้วนี่ เดี๋ยวเรารอติดตามกันเลยครับเพราะว่าไลฟ์รถใหม่ทุกวันนะตอนนี้พรุ่งนี้ก็ไลฟ์อีกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกับเซลล์คนไหนก็คือมาติดตามกันได้ครับที่เบนซ์มอเตอร์มอลล์เกษตรนวมินทร์ครับ วันนี้ก็จบแล้วลาไปก่อนนะครับ <laughs> ดำเนินรายการคนเดียวจะแบบ นิดนึงนิดนึง
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ดูมาจนจบคลิปเลย อย่าลืมกด Subscribe ให้เน้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆ ที่คัดมาทั้งไมล์น้อยแล้วก็ออปชั่นเด็ด ๆ เลยค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรโทรสอบถามเราได้เลย หรือว่าจะ add ที่ Line Official หรือติดตามเราที่ช่องทางโซเชียลมีเดียอื่น ๆ ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นอย่าลืมดูวิดีโอนี้กับวิดีโอนี้ด้วยล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ